สวัสดีทุกคนด้วยครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ที ที เอส Channel นะครับ อยู่กับเกม อาร์ โอ Ragnarok Origin นะวันนี้ผมอยู่กับน้อง น้องคือตัวอะไรวะ น้อง <laughs> ไม่ใช่คือน้องตัวอะไรน้องเป็นหมาแหละ แต่พันธุ์อะไรไม่รู้ฮะ นะฮะ ก็หวังว่า หมาให้โชคนะครับ หมาจะให้โชคผมในวันนี้คือผมอยากจะมาสุ่ม อันนี้เลย คือที่อยากสุ่มไม่ใช่นะ คือผมอยากได้ชุดอะ ชุดมันสวยมากจริง เอางี้ผมลืมเรื่ององค์ออฟที่ผมทำคลิปมาก่อนนี้ผมลืมแบบลืมแบบลืมเลยแบบ reset reset ใหม่นะฮะ คือใจจริงๆคือตอนนี้คือจิตจิตใจมันมีความกิเลสนะ กิเลสอยากได้ดีมาก ซึ่งก็ทีผมไปหนึ่งทีอะโอ้ อยากได้ว่ะสวยจริงทุกคนนะฮะ หวังว่ามันจะ ถึงแม้จะไม่หวังอะนะ แต่มันก็เล็กๆแหละนะ มันก็เล็กๆแหละ หนึ่งทีไปสิบใบ ขอร้อง มาหน่อย มาหน่อยสี สีทอง เออมันได้อย่างนี้สิวะ กี่ชิ้น โอ้โห มาทีมันกำลังปล่อยเลดมันกำลังปล่อยเลดมันหลุด มันหลุดแล้วแต่รู้สึกว่ามันหลุด มันหลุดแล้วมันเออ เป็นจังสี่มันท่อนอ อันเดียวเองเหรอ ขั้นไปหนึ่งที ขั้นไปหนึ่งที ขั้นไปหนึ่งทีแล้วออกมาเป็น เยลลี่รสองุ่นไงล่ะ เล่นกูอีกแล้ว แล้วมันมันได้มาละชุด ขอชุด ขอชุด ขอร้อง ขอร้อง เออมันได้อย่างนี้สิชิบะจัง ชิบะจังมาหน่อย โอ้ชุดกูมาแล้ว โอ้ยกูใจกูจะขาด ใจกูจะขาดเออ <laughs> ในที่สุด ในที่สุด มันก็ถึงเวลาของข้าแล้วแหละ ถอดการ์ดแป๊บนะ อืม เลือกได้ดี โอ้อย่างอื่นก็อยากได้ว่ะจริงๆนะ อย่างอื่นก็อยากได้อะใส่ไป ซ้ายขวาใส่ให้หมดอะไปใส่ใส่ไป พลังผมต่ำจังวะเอาผมถอดอาวุธอาวุธหมดเลยนี่ว่ะ เออผมถึงว่าไม่ <laughs> ไม่พลังต่ำจังวะเออฉันพลังต่ำมันนี้เชียวเหรอ โอ้โห แต่หลังนี่คือสวยเลยนะ ถ้าได้หลังอันนี้คือสวยแล้วมันต่อที่ไหนแล้วมันไปเลยชิบะจังชิบะจังมาหน่อยลูกเออกูท้อข้ามเลย ขอสักอันไป ขอสักอันไป อ่ะเปิดอันนึงก่อนอืมอันนึงก่อนไม่อ่ะไม่โดนอีกอะไรวะ อืมบางคนเขางง <laughs> ไปกินรถมาจอดดูมันทำอะไรของมันวะน่ะ ก็สุ่มกาชาอยู่ไงลูกพี่ขอหลังหน่อยได้ไหม ขอได้โปรดขอร้องขอร้องมาหน่อยมาหน่อยโอ้โหไปไปไปรีบไปรีบไปรีบไปอืมขออีกทีนึงมันต้องมามันต้องมากูบ้าคลั่งหมวดบ้าคลั่งหมวดบ้าคลั่งเออกูไม่มาเลยไม่มาเลยอีกทีนึงอีกทีนึงขอร้องขอร้องมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย เอออะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้อย่าซ้ำขอแค่อย่าซ้ำ พอละ พอละ แยกย้ายพอกันที จบกันที อย่างน้อยก็ได้โน่นนี่นั่นเพิ่มมาครับผมนะฮะ เมียที่ไม่ได้ปะโอ้โห ใส่ผมสุดทุกข้อเลยเหรอพวกคุณ พวกคุณจะใส่ผมสุดทุกข้อเลยเหรอครับ จัดเก็บไปจัดเก็บไปครับจัดเก็บไป จัดเก็บไปฮะจัดเก็บไปโอเค โอเค โอเค โอเคอยู่ โอเคโอเค อืม ท้อ อย่างน้อยก็ได้ชุดตามที่ปรารถนาแต่ถ้าเดินเอ้ยมันเท่อยู่นะ ถ้าเดินอย่างกับซามูไรนินจาถึงแม้จะโดนไปกี่คุมปองเนี่ย โอ้โหโดนไปแห้งอยู่นะ โดนไปเฮี้ยนอยู่จากเก้าสิบเหลืออยู่ยี่สิบอัน มันก็หนักอยู่เนอะออกไปแล้วก็ได้ <laughs> คือยังไม่ยังไม่ยอมเลิกอีกขออีกสักใบหนึ่งให้มันยี่สิบตรงตรงไปแล้วกันเออไปให้มันจบไป โอ้ไม่มาเลยมาแค่ชุดกับอันนี้เองไม่มาครบเซต สงสัยต้องแลกครับ เนี่ยจะแลกได้แล้ว <laughs> จะแลกได้แล้วแต่อันนี้มันสวยนะแต่ว่าผมว่ามันมันใช้คอนเทนต์ได้ไม่เยอะที่บอกไปในคลิปก่อนไปนะครับคือคอนเทนต์เขาใช้ได้ไม่เยอะหรอกนะฮะก็ใครที่อยากได้คอนเทนต์หนักๆกับผมว่าตัวอื่นดีกว่าเออพูดจริงตัวอื่นดีกว่าครับอันนี้อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะก็ <coughs> อันนี้คือเรียกว่า สนองนี้ตัวเองครับพอแล้ว ชิบะจังทำไมมาไม่หมดล่ะ เราอุตส่าห์มาหวังพึ่งดวงของชิบะจังแต่ก็ไม่มานะนะฮะก็ไม่เป็นไรถือว่า ถือว่าจะจัดไปจบเจ้าไม่เล้าหรือไปครับก็ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนมากๆครับยังไงฝากติดตามกดไลค์กด sub ผมด้วยนะไม่งั้นผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยถ้าผมลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนนะสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะฮะยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใน part หน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับ